สมัยนี้นะคะสวยแค่ผิวหน้าเนี่ยไม่ได้แล้ว ใต้วงแขนของเราเนี่ยนะคะ ก็สำคัญมากเลยทุกคนต้องดูแลให้ดีนะ เพราะว่ากลิ่นเต่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะคะ ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่านุกเนี่ยมีเคล็ดลับอะไร ตามไปดูกันเลยค่ะ
ครีมทารักแร้ชาขาว by Jenny Beauty Spa ช่วยทำให้รักแร้กระจ่างใสนะคะ ลดกลิ่นไม่ว่ากลิ่นตัวเนี่ยจะแรงแค่ไหนก็เอาอยู่มั่นใจสุดๆ ลดเหงื่อ ลดหนังไก่ ใช้ดีเห็นผลรักแร้กระจ่างใสไร้กลิ่นแน่นอนค่ะ วิธีใช้นี่นะคะ ทาเช้าเย็นหลังอาบน้ำเลย สามารถใช้แทนโรลออนได้เลยนะคะ หมดกังวลเรื่องกลิ่นตัวได้เลยตลอดทั้งวันค่ะ
เป็นไงบ้างคะทุกคนชอบใช่ไหมล่ะคะ บอกเลยว่าดีงามมาก และตัวนุกเองเนี่ยก็ปลื้มสุดๆไปเลยละค่ะ เห็นไหมคะ เอาละค่ะ ใครที่สนใจเนี่ยก็ลองซื้อมาใช้กันดูได้นะคะ ถ้าใครพลาดเนี่ยเสียใจแย่แน่เลยละค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นุกต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วละค่ะ สวัสดีค่ะ